สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ้านแม่นกสิพามากินแกงหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ก็เก็บจากข้างบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ คั้นใบยะนางนะคะ ก็ข้างบ้าน ยองยองใบยะนางให้มันน้ำเขียวๆ เสร็จแล้วก็เราก็มาตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือ อ่า ให้มันละเอียดค่ะ เพื่อความเข้มข้นขึ้นนะ จะได้แซ่บๆหอมๆ ใส่พริกใส่หัวหอมกระเทียมลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เสร็จแล้วก็ไปตั้งหม้อค่ะ ตั้งหม้อทิ้งไว้แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไป ขิงข่าตะไคร้ใส่ลงไปค่ะ มีหยังก็ใส่ลงไป พริกสดลูกโดดใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อความเข้มข้นหอมขึ้นมาละค่ะ ต้มน้ำให้มันเดือด ใส่หน่อไม้ลงไป หน่อไม้ต้มจืดแล้วเด้อค่ะเด้อ หน่อไม้นี่ผสมจิ้งหรีดลงไปในจักหน่อยนะคะ เพราะได้ได้จิ้งหรีดมาจาก อ่า ตลาดค่ะ อือหือ จิ้งหรีดแม่ไข่ตัวบักใหญ่ตัวอ้วนๆเลยค่ะ มันขนาดค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ ใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่เห็ดลงไป นี่คือได้เห็ดหูหนู เห็ดขอน อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลจักหน่อย ถิ่มไว้ให้มันเดือดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปจักสองโบกค่ะ สองทัพพีน้อยๆค่ะ เพื่อความนัว ปลาร้านี่ก็ปลาร้าบ้านเราเองค่ะ เอามาจากบ้าน แม่ยายเลาเฮ็ดมาฝาก นัวขนาดใส่ส้มตำก็แซ่บปลาร้านี่ค่ะ ใส่แล้วก็โคเลโคเลอีก ตามด้วยผงนัวค่ะ ผงนัวนี่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ขาดผงนัวนี่บ่แซ่บ บ่ เอ่อ เป็นตากินเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่ผักกะแยงลงไปค่ะ เพื่อความหอม ดูสิเป็นตาแซ่บบ่ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วพี่น้อง หอม